บัดนี้ได้เวลาที่เราท่านทั้งหลาย จะได้มีกิจของการภาวนาร่วมกันสักเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะได้หลับนอนกันในแต่ละวัน วันนี้คงเหนื่อยสายตัวแทบขาดกันเหมือนกับทุกๆวัน แต่ละวันก็พันๆกว่าเรื่อง วันวันพันกว่าเรื่อง วันนี้คงเหนื่อยล้า กันมาพอสมควร แต่อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะอะไรอะไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไป จะผ่านไปแบบดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับใครมีเทคนิคที่ดีหรือไม่ดี ในการกำกับชีวิตของตน เพื่อที่จะสร้างเหตุสร้างผลให้เป็นไปในฝักฝ่ายของความรุ่งเรืองความเจริญ บัดนี้ได้เวลาของการมาร่วมสาธยาย ภาวนา ในบทต่างๆที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ คืนละเล็กคืนละน้อยตามสมควรกันเถิดญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ตอนนี้โยมกิ่งการ โยมฟ้าใส โยมลัดดาโยมนครินทร์ แต่ละท่านก็เริ่มกันเข้ามา โยมลองแชร์กันออกไปนิดนึงนะ ตอนนี้คนที่ญาติโยมที่รับชมจากคลิป ก็ชมกันอยู่เป็นประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่ช่วงไลฟ์สดเนี่ยพระอาจารย์หยุดไปนานเหลือเกิน มาบ้างไม่มาบ้าง ญาติโยมก็อาจจะหายไป โยมประยงโยมแขกโยมวรรณาโยมสบายทิพย์ โยมสำรอง โยมวันเพ็ญ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษอีกหลายชื่อนะก็อนุโมทนากับทุกๆท่านเลย พระอาจารย์ก็ยังไม่เคยเจอใครตัวจริงๆหรอกนะ ก็ได้แต่เห็น ในเพจที่โยมคอมเมนต์กันเข้ามาในทุกๆวัน นะโยมสุขสำเร็จโยมออมโยมสายลมเปลี่ยนทิศ โยมแหม่มจันแรมโยมชนะฐานะโยมวรินยุพา นะโยมทำถูก ทำทุกอย่าง ก็เพื่อเธอนะ <laughs> ชื่อดี โยมทัศนีพงศวัย โยมลัดดาวันเสาศิลาโยมก๋วยเตี๋ยวหมูนุ่มฟ้างามโยมธานินโยมขวัญใจ นะญาติโยมทุกคนก็คงรับชมรับฟัง คลิปธรรมะไม่รู้ว่าได้เอาไปแก้ปัญหาชีวิตอะไรได้บ้างโยมมัน มันแก้ปัญหาชีวิตได้จริงๆไหม ฟังแล้วเกิดความสบายใจได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะโยม พระอาจารย์ก็ทำไปงั้นแหละนะทำสนุกสนุกไป ไม่มีรายรับรายได้อะไรหรอกนะทำไปเปล่าๆปรี้ๆอย่างนั้นแหละ นะทำไปเพลินๆมีเวลาว่างนิดหนึ่งก็ทำไป ก็หวังให้เกิดประโยชน์ร่วมกันแก่สังคมเท่านั้นเอง นะถ้าคิดจะทำรายได้นะ ถ้าเปิดทำรายได้นะ เดือนหนึ่งได้เยอะเลย นะน่าจะเป็นหลักแสนหลายแสนแหละ แต่ก็ไม่เอาไม่เอาไม่ทำ นะเพราะรู้สึกว่า นะเราน่าจะทำให้เกิดความภูมิใจของเราเอง เป็นความสุขเล็กๆในใจโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องเงินมาเกี่ยว ทำฟรีๆไปทั้งๆที่ระบบของ Facebook เขาก็มีค่าตอบแทนมีอะไรแต่ก็เลือกที่จะไม่ทำมากกว่า ขอไม่มีรายรับใดๆจากการพบกับญาติโยมในแต่ละวันในทุกๆคลิปในทุกๆไลฟ์ นะซึ่งก็จะไม่ให้เสียกิจของสงฆ์ ไม่ให้เสียหน้าที่ที่สงฆ์จะต้องทำวันนี้ก็คงจะเป็นอีกวันหนึ่ง ที่เหนื่อยยากลำบากกันมาพอสมควรใช่ไหมโยม วันวันพันกว่าเรื่อง แม้แต่รอดตายมาได้กันจนอายุ50 60 70นี่ถือว่า <laughs> ไม่ธรรมดานะ ต้องใช้วันวันพันความสามารถเหมือนกันนะ ถ้าวันหนึ่งพันกว่าเรื่องเนี่ยวันหนึ่งมันก็ต้อง นะหมื่นความสามารถ แสนล้านความสามารถ แต่ขออย่างหนึ่งอย่าไปตามน้ำใครนะใครเขาชวนตามน้ำให้ทำตัวทะเลถลายออกนอกลู่นอกธรรม อย่าไปทำตามสิ่งที่นอกลู่นอกธรรม ทำเฉพาะสิ่งที่อยู่ในธรรม นะแล้วเหตุเหล่านั้นที่เราทำนั่นแหละก็จะส่งผลเป็นในฝ่ายของความดี นะซึ่งไม่มีใครรู้ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างกรรมต่างคนต่างพูดต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างคิดต่างพูดต่างทำต่างที่ต่างไปต่างนรกต่างสวรรค์ต่างตายแล้วแยกย้ายกันหมด ไม่รู้จะได้เจอกันในสภาวะไหนเจอกันในสภาพไหนก็ไม่รู้ กลับมาจองเวรจองกรรมกันอีกไม่จบไม่สิ้นกันอีก มีจิตของความโกรธแค้นกัน ก็เหนี่ยวรั้งใจบางดวงที่มีความแค้นเคืองอยู่บางทีมันก็มีวงรอบของมัน วงรอบของวงโคจรที่กลับมาเจอกันอีกมันก็ต้องจองเวรกันไปอีก นะหรือถ้าจะไม่เจอคู่เวรที่เราเคยทำเขาไว้นะ แต่รูปแบบของกรรมเขาก็จะจัดสรร ให้เราทำ อย่างใดไว้ ก็จะต้องได้รับผลลักษณะอย่างนั้น ทำให้เขาทุกข์ร้อนไว้ คนโบราณบอกชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ดอกเบี้ยของกรรมนี่มีจริงๆนะ ถ้าเราลองศึกษาเรื่องกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ดอกเบี้ยของกรรม ถ้าได้ทำลักษณะอย่างใด ทำน้อยก็จริง แต่ก็จะเกิดผลวิบากที่จะต้องได้รับเนี่ยเป็นทวีคูณ ผลบุญก็เช่นเดียวกัน นะเมื่อทำผลบุญไว้สักเท่านี้ ก็จะเกิดมีอานิสงส์แห่งบุญ เป็นเท่าทวีคูณเหมือนกัน ดอกเบี้ยบุญดอกเบี้ยบาป ก็ลองนึกเปรียบเทียบตอนที่เรายิ้มให้ใครก็แล้วกันเจอหน้าเขายิ้มให้เขามีเมตตาต่อเขาแค่ครั้งเดียวนะเขายิ้มให้เรา หลายปีเลยนะหรือตลอดชีวิตก็ได้ นะหรือว่าเจ้าหน้าที่ บริการประชาชนดียิ้มแย้มแจ่มใสคนก็พูดต่อกันไปชื่นชมชมเชย ก็เรียกว่าเป็นดอกเบี้ยของรอยยิ้ม แต่ถ้าด่าใครสักครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่เขามีดีๆต่อเราในความรู้สึกครั้งต่อไปก็เปลี่ยนไปแล้ว นะก็มี ดอกเบี้ยของบาป ตะคอกใส่เขาครั้งเดียวเขาก็ไม่อยากคุยด้วยอีกเลยทั้งชีวิต เขาก็หน้าบึ้งตึงใส่ทุกครั้งที่เจอ นี่ก็เรียกว่าเป็นดอกเบี้ยบาปก็ได้ เราเปรียบเทียบแบบนี้ก็แล้วกันเนาะให้เห็นชัดๆเอานะตั้งใจ สาธยายบทสวดมนต์กันสักเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะได้หลับนอน แล้วเดี๋ยวอย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปที่โพสต์ไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะ แต่ละคืนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะก็จะมีคลิปโพสต์หนึ่งคลิป แล้วก็ ถ้ามีเวลาก็จะไลฟ์สดนำสวดมนต์แบบนี้อีกสักนิดหนึ่งเป็นการไลฟ์สดแบบ ไม่ต้องเห็นหน้ากันจริงๆเอาภาพไปแปะไว้อย่างเงี้ยก็ดี <laughs> ทำงานง่ายดีสะดวกดี ตั้งใจให้ดีพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทานตังคลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมภิยุตจิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมัคขมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวกิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุคิตตคักขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิภิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุตทวจนังชนกายมัจเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิกพิพุชเคนะสุทัตทหัตทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังทระอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอติคมายนโรสปัญโย หันธรรมยังพระเทกรตคาทายโยพนามาเส อติตังนานวาคมายนะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทธามนุพรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บัดนี้ขอให้ทุกท่านได้น้อมใจ ระลึกนึกถึงความผิดพลาดทั้งหลายวันนี้ อาจจะพลั้งวาจานินทาพูดถึงใครแบบไม่รู้จริง กลายเป็นกรรมทางวาจาเป็นวจีกรรมไปแล้ว วันนี้อาจจะมีความรู้สึกคิดเป็นอกุศลกับใคร หรือมีความโกรธมีความโลภความหลงอย่างใด ก็ขอให้นึกในใจว่าวันนี้ข้าพเจ้าคิดพลาดอีกแล้ว ถ้าวันนี้เคยได้กระทำพลาดอะไรไปกับใคร เสียงดังใส่ใคร กระทืบเท้าต่อหน้าใคร หรือลงมือทำร้ายใคร และถึงที่สุดคือ ทำร้ายตัวเอง มือทุบโต๊ะเสียงดัง ด้วยความรู้สึกเครียดโกรธด้วยเรื่องใดๆขอให้นึก สำนึกในความผิดบาปทั้งหลาย ที่ได้กระทำด้วยกายวาจาใจ วันพรุ่งนี้ จะต้องไม่มากเท่านี้ วันพรุ่งนี้ จะต้องลดลงให้มากไปกว่านี้ เราจะตั้งใจ สำรวมระวังใจไม่ให้พลาดพลั้งในการต่อไป พนมมือน้อมศีรษะลงพร้อมๆกัน อุกาสะอุกาสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งหลายอันใด ด้วยเจตนาอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำไว้ ต่อใครๆทั้งหลาย ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่นึกได้และนึกไม่ได้ ข้าพเจ้า ขอขมากรรมท่านทั้งหลาย จะตั้งใจสำรวมระวังต่อไป และหากใครทั้งหลาย จองเวรข้าพเจ้าอยู่ ขออย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย และหากข้าพเจ้า อาฆาตจองเวรใครอยู่ ขอถอนคำจองเวรทั้งปวง ไม่ขอจองเวรอีกต่อไป จะตั้งใจระมัดระวัง สำรวมระวังใจ ไม่พลาดพลั้งในการเบื้องหน้า ขอความตั้งใจดีอันนี้ จงเป็นที่มา แห่งกุศลจิต ข้าพเจ้า ขอตั้งตนอยู่ในธรรม สำรวมระวังในธรรม เพื่อความเจริญในธรรม ต่อไปในการเบื้องหน้า ให้มีชีวิต อยู่ในความสุขความเจริญ มั่นคงในพระรัตนตรัย มีความสุขทุกประการ ในร่มโพร่มไทร ของพุทธศาสนา สิ้นกาลยาวนาน จนถึงนิพพาน เบื้องหน้าโน้นเทิน สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ บัดนี้ ก็ได้เชิญชวนท่านทั้งหลายได้ก่อกรรมร่วมกัน ก่อกุศลกรรมร่วมกัน ก่อกรรมดีร่วมกัน เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว ขอได้ตั้งใจสำรวมระมัดระวังในความดี อย่าได้หลุดใจไปทำความชั่วตามใครเขานะโยม ใครเขาชวนทำชั่วทำบาปทำเวรทำกรรมถ้าเราห้ามเขาไม่ได้ก็ปล่อยให้เป็นกรรมเป็นเวรของเขาไป อย่าไปเล่นกรรมนั้นกับเขาด้วยเลย เขาอยู่ในเลนโคลนสกปรกแล้วเขากวักมือให้เราลงไปเล่นกับเขาด้วย นะเราก็ ไม่ควรที่จะไปตามใคร นะเราไม่ควรที่จะไปตามใคร เพราะกรรมใครก็กรรมมันเขาเปื้อนแล้ว เขาสะบัดมาก็เปื้อนเรา เรากระโดดลงไปเล่นกับเขาก็เปื้อนเรา ขอได้ตั้งใจระมัดระวังสำรวมให้ดี ชีวิตนี้ไม่ยาวนานเลยไม่เกิน100 ปีจะอยู่กันได้สัก 60-70 หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ชีวิตเวลามีสั้นนิดเดียวหลังจากตายนั้นยาวนานเหลือเกินที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ขอให้เกรงบาปกลัวกรรม ได้ทำกุศลกรรมให้มากกว่าอกุศลกรรม เพื่อชีวิตจะได้มีความสุขความเจริญ แล้วก็ให้รักพ่อรักแม่เยอะๆพ่อแม่ก็อย่าไปทำให้ลูกหลานตกนรกกันบ่อยนัก อย่าไปทำให้ลูกหลานต้องบ่นต้องด่าต้องว่าต้องตะคอกเสียงดัง นะเขากับเราก็คนละวัย บางที เราก็อยู่กับพุทโธไปนิ่งๆไว้ รู้ลมหายใจไปอะไรบางอย่างรู้ ก็รู้เท่านั้นก็พอ ลูกสาวเราก็ไปเป็นสะใภ้บ้านเขาแล้ว ก็อย่าไปหวงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของว่าเป็นลูกเรามากจนเกินไป ลูกเราไปเป็นลูกเขยเขาแล้ว เป็นลูกเราแต่ตอนนี้ก็ไปเป็นเขยเขาเขามีครอบครัวของเขา ไปก้าวก่ายนัก ก็ไม่ดี จะทำให้เขามองว่าเสียผู้ใหญ่แบบไม่มีมาตรฐาน นะลูกหลานก็อย่าทำให้พ่อแม่จะต้องบาปต้องเวรต้องกรรม เป็นลูกหลานที่ดีของพ่อแม่ เพื่อจะได้รักษาให้ชีวิตมีความสุขความเจริญ อยู่ร่วมกันไปอุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้ว วันนี้ก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ญาติโยมรับฟังจากที่ไหนอย่างไรก็พิมพ์จังหวัดไว้บ้าง ชื่นใจก็พิมพ์ว่าชื่นใจ สุขใจสบายใจอิ่มใจเบิกบานใจ ก็พิมพ์บอกไว้ให้คนอื่นเขารู้สึกได้ว่าเราก็รู้สึกเหมือนคุณ ก็จะเกิดภาวะของจิตในเพื่อนร่วมเพจที่ฟังธรรมร่วมกัน จะได้รู้สึกว่าคุณคิดเหมือนฉัน ฉันขออนุโมทนา บุญก็มีกำลังแรงขึ้นไป นะสุขใจ ปลื้มใจอิ่มใจปีติใจเบิกบานใจ นะเพื่อจะได้มีใจที่ดีสืบต่อไป หายอะไร เสียอะไรก็เสียไปอย่าเสียใจเศร้าอะไรก็เศร้าไปอย่าเศร้าใจช้ำอะไรก็ช้ำไปอย่าช้ำใจมีอะไรน้อยก็น้อยไปอย่าน้อยใจอะไรหายก็หายไปอย่าใจหายก็แล้วกัน ถ้าไม่หายใจนี่เรียบร้อยนะ ตายไงแก่ อ่ะวันนี้พอเพียงเท่านี้ เหนื่อยแล้วอนุโมทนาสาธุเดี๋ยวโยมย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะแล้วก็ ลองดูซิว่าพอจะถูกจริตกับใครบ้างเอาน้อมเอาไปใช้อย่างไรได้บ้างก็ลองพิจารณาดู นะอายุวโนสุขังพลังเทินชื่นใจชื่นใจ